ซัมซุงแอ๊คเค้าท์ อ่ะเปลี่ยนอีเมลได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ ส่วนจะเปลี่ยนยังไงอ่ะไปดูกันเลย อันดับแรก ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า ไปแตะที่ ซัมซุงแอ๊คเค้าท์ ไปที่ข้อมูลโปรไฟล์ แตะไปที่อีเมล กดเปลี่ยนด้านล่าง ใส่อีเมลใหม่ได้เลย ใส่อีเมลเสร็จแล้วกดเปลี่ยนครับ เข้าไปเอารหัสในอีเมลนะครับ มากรอกใส่ตรงช่องนี้ ปัดหน้าจอลงมา ไปที่อีเมล เลื่อนลงมานิดนึงครับ เอารหัสตัวนี้ไปกรอกนะครับ กดค้างไว้ กดคัดลอก ใส่รหัสนะครับ กดวาง กดตรวจสอบ สร้างรหัสสำหรับ ซัมซุงแอ๊คเค้าท์ อีเมลใหม่ สร้างรหัสผ่านเสร็จแล้วกดยืนยัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ